สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้มา เอ่อเที่ยวฟาร์มจระเข้นะคะ ฟาร์มจระเข้นะคะทุกคนดูค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยทุกคน โอ้ยครั้งแรกอยู่เดนมาร์กยี่สิบห้าปีครั้งแรกที่มาเที่ยวนะคะ ครั้งแรกที่มาเห็นนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวเอ่อ สวนทิวลิปแล้วนะคะ มาดูจระเข้แทนค่ะทุกคน
Der er en krokodille. Mor, der er krokodiller.
ใหญ่มาก
Kig, hvor mange krokodiller der er. Du, du.
ดูค่ะ
Mm.
ว้าว อันนี้ปากยาวมาก อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทั้งปากยาวทั้งตัวใหญ่ ว้าว ตัวใหญ่มากเลย
Jeg ser. Og der er også nogle herovre, se.
ใหญ่มากมาก
Her.
ไปค่ะทุกคนดูบรรยากาศ
Mange her. Mor.
อุ้ย
Ja, der ligger en.
อุ้ย จูบดีไหมทุกคน จูบปากดีไหมคะ
Jeg vidste ikke, de der.
จูบปากดีไหมคะเนี่ย
Mor, mor.
โอ้
Hvad er det, I skal?
Jeg vidste ikke, de der stikkede.
ชอบดีเลย
Ja.
Mor, jeg vidste ikke.
Jamen, jeg har taget flere, men det er ikke den der.
Jeg har set den.
Det var flot.
Jeg har set den, mor. Er det den der, der ligger i vandet?
น่ารักไหมคะทุกคนดู เอาหัวมาเกยไอ้นี่นะคะ
Jeg har set den, mor.
ตัวใหญ่ มาก
Nu bliver det lidt lysere herinde. Uh, jeg vidste ikke. Men det kom. Okay. Uh.
อันนี้ตัวเล็กค่ะทุกคน อันนี้ตัวเล็กนอนอยู่โน่นนะคะ โอ้ยร้อนค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มีหลายชนิดมาก อันนี้ก็ตัวเล็กนะคะ นอนอยู่โน่นค่ะ
Der er også nogle her, men
ดูอัน นี้นู่นนอนอยู่โน่นค่ะ
Og der ligger den, ja. Det er en siamkrokodille.
นอน เห็นไหมคะ โอ้ ย
Det var den der, vi så.
ลงน้ำน้ำก็คงจะลึกนะคะทุกคน น้ำก็คงจะลึกนะคะเนี่ยข้างล่างเนี่ย เขาทำอะ
Det er den der, vi så.
ทำให้จระเข้โดยเฉพาะ
Den har tabt nogle tænder.
อุ้ย ตกใจหมดพี่น้อง แกพาดูซิดิ ตกใจหมดเลย โอ้ยจิงจ่ายักษ์
Åh, leguan.
เยอะ กิ้งก่ายักษ์
Men det er den der, vi så.
น่ารักมากเลย ว้าว
Hold kæft.
ชมจระเข้ยาวไปค่ะพี่น้อง อันนี้ตัวเล็กนะคะ
Den er fra Malaysia.
Malaysia.
อ๋ออันนี้เข้ามาจากมาเลเซียนะคะทุกคน ตัวเล็กว่าแล้วถึงได้เล็กเหมือนมาเลเซียเด็กตัวลีซัมแมนส์กัน
Ej, det hedder, det hedder ikke en krokodil, det hedder en Tobistoma.
<laughs> ปู น Se her, det er rigtig stor, og hvad hedder det?
Tobistoma.
Tomistoma.
Ja, det er ja.
<laughs> โอ้ย ออกเสียงยากนะพี่น้อง ดูค่ะ อยู่ในโน้นนะคะ เห็นแต่ปาก ปากแหลมปากยาว บรรยากาศ ว้าว นี่มีอะไร อุ้ยทางโน้นแถบโน้นตัวใหญ่ Er det der vi kom ud her?
Øh, jamen, vi kan, vi kan gå den vej der.
Hvorhen? Åh, og hvad er det der? นี่
Ja, jo, der ligger en krokodille dernede.
โอ้ติดตัว
Ja.
เฮ้ยน่ารักจังเลยนอนหงายอยู่นี่อีกแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ว้าว นี่ไงไก่ที่ตัวสิตาดวงตาดูตีนเขาค่ะป๊าดใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง พอจังสี่คอยแลนโหลด พุ่นในน้ำพุ่น ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย น่ารักจังเลย มาแล้วก็ต้องดูให้หมดนะคะทุกคน เสียเงินเข้าก็ปาดพูดนะเสียเงินเข้าก็คนละร้อยเจ็ดสิบแปดโคน ก็เกือบพันนะคะทุกคน นู่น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 ลอยในโน้นนะพี่น้อง โน้นนะลอยต้อยโน้นนะนั่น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 ขึ้นมาหายใจอุ้ยตัวใหญ่ ดูค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องป๊าดอันนี้ก็ทางเข้านะคะ ทางเข้าทางออกก็จะทำเป็นแบบนี้ดูค่ะ เหมือนน้ำเหมือนไอ้นี่ปูนนะพี่น้องป๊าดพูนทางใหญ่พี่น้องพูนพูนพูนทางในนะทางในพูนเห็นบ่อ้าปากงาบอยู่คุณพี่น้องป๊าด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 ใหญ่คักใหญ่แน่เห็นบ่ค่ะอ้าปากอยู่คุณการไอ้นี่มันบัง โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่
Mama, hvorfor går du?
โอ้ ใหญ่อีหลี มีแต่ตัวใหญ่ๆ
Og der
เบิ่งค่ะพี่น้อง
krokodiller.
ตัวใหญ่ใหญ่ ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ โอ้ my god ดูค่ะ พุ่นพี่น้อง Kan man godt gå ind der? Kan man godt gå ind der?
Ja, man må gå ind. Ja, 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 ja.
ใหญ่บ่พี่น้อง มาทำแม่ มาทำแม่ มามามา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วจระเข้ ด่าง
Nå, nej. Man skal benytte øh,
จระเข้ด่างค่ะพี่น้อง
lastdøren ved indgangen.
ปาด
Det er den anden vej ind over.
โอ้ย งูค่ะพี่น้อง นู่น นอนอยู่พุ่นค่ะ Er det giftigt der?
Mamma, der er ikke der mul.
Ned over slanger eller andet. Hvor fanden? Nå, det står der.
Det står der.
Nej, det er kun sno.
Det der ananas.
Det er sådan nogle, vi har herhjemme.
Er det ikke gift?
Hønsesnog.
Er det ikke giftigt? มีบรรยากาศนะคะ
Øh,
เดินมาทางนี้เมื่อกี้นี้ ค่ะ
det tror jeg faktisk ikke.
Du skal ikke sur. โอ้ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มันฮ้อนแล้วมันนั่น นี่นะคะ ปากเป็นไรเธอ ไปทำริมฝีปากมาเหรอ ปากเจอเลย <laughs> พุ่นนอนอยู่พุ่นท้องพุ่นค่ะพี่น้อง โอ้ย มันเป็นฝ้าเนาะค่ะพี่น้อง แม่มาเห็นนั่นนั่นนั่นมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ฮะฮะฮะเพิ่นเบิ่ง ฮะ เพิ่นเบิ่ง ฮะ หล่อนะเธอ พุ่นน่ะ ตัวข้างในพุ่นค่ะพี่น้อง งอนขึ้นข้างหลังเลย ตัวใหญ่ๆ เห็นบ่ค่ะดำๆพุ่น ไฟสว่างไฟส่องสว่างนะคะ อ้าตัวใหญ่คัก นอนอยู่ทั้งพุ่นกับตัวใหญ่ โอ้ย ตรงนี้เป็นของเอ่อ ของฝากนะคะ มี หลายอย่าง ได้เวลากาแฟนะคะทุกคน นะคะ ของฝากน่ารักน่ารัก อติขายดิ มาแล้ว คอกระเดล หมด
Nej, det der var det her plastik.
<laughs> เวลากาแฟค่ะทุกคน มาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะพักเบรก
Men jeg er bange for den her. Det er jo ikke en ægte, det er jo bare en. Ja.
พักเบรกพักเบรกค่ะสวัสดีนะคะ กินกาแฟค่ะทุกคน มาเที่ยวสวนสัตว์ไม่ได้ไปเที่ยวเอ่อสวนดอกไม้นะคะทุกคน ดื่มกาแฟค่ะ จระเข้ตัวใหญ่มากพี่ๆเพื่อนๆ ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ ต้องมาดูด้วยตาจริงๆค่ะ ตัวใหญ่จริงๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม Thank you to everyone for watching my channel. เอ่อ กดไลค์กด love นะคะ กดติดตามเพื่อจะจะได้ดูคลิปต่อๆไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ร้อนมากเหงื่อแตกเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาทำหลังคาร้อนเนาะ ก็เลย เหงื่อออก เพราะว่าจริงๆแล้วข้างนอกหนาวค่ะ หนาวมากเลย ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Love you.